ไปหาพ่อก็ยากไปหาน้องก็ยากไปหาอ้ายก็ยาก ยากเบิดซุแนวเลยสิเฮ็ดให้ต่างหากนะ กินนำเขาแหน่ คันเมียเขาว่าเขาก็ไปนำเมียเขาเบิดอีกละ เหลือโตนกันอยู่กันพี่กับน้องแต่ว่าแฮ่ง มันคือว่าล่ะผู้อื่นมันมาเป็นนั่นมันก็ยาก กันบ่ดีอีหลีมันเลี้ยงคนยากต่ออันแนวหมู่นี้ อันแมงแมงอันแมงขี้ไห้หมู่นี้ <laughs> แมงขี้ไห้ แมงขี้ไห้หมู่นี้มันเลี้ยงกันยาก <laughs> คันบ่นั่นอีหลี <laughs> เออ ร้านนี้ก็สิ ร้านนี้ก็สิหาให้หม้องอยู่อีก <laughs> หาหม้องอยู่ให้อีกอันนี้ <laughs> หาให้บักอุทิศ เออ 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 วินบักว่าเลยบ่ อืมอืม นะเอื้อยก็สิจัดแจงให้แต่ละคนแต่ละคนไป แต่ละคนแต่ละคนไป อืมนั่น เอื้อยบ่จัดการผู้ใดมาจัดการให้ โอ้ยเอื้อยจัดการมาได้ หลายหม้องแล้ว <laughs> บ่ได้จัดการต่ออีก <laughs> จัดการต่ออีก จัดการผู้นั้นผู้นี้มันแล้วเรียบร้อยเมี้ยนมัดอัดมือมันได้มีเรือนมีซานอยู่ หลังน้อยหยังใหญ่ก็ไคกว่ามันบ่มีหม้องซุกหัวนอน เอื้อยคิดไปจั่งซี้ล่ะ มันสิได้ไปอยู่เรือนมัน เฮ็ดให้แล้วยังค่าน้ำค่าไฟยากนำแม่อีกอยู่บัดนี้ สั่วสิอันนั้น <laughs> บักสูคือกัน ค่าน้ำค่าไฟให้จ่ายให้ว่าจักเดือน สั่วเสียสิอั่น อั่นปล่อยเป็นอิสระได้ น่าหาเรือนให้อยู่แล้วก็ได้ ค่าน้ำค่าไฟก็ยากนำแม่อีกบัดนี้ อืม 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 ยายบอกว่าอย่ามาขอเงินยายเด้อ อั่นอย่าเขียนทวงเดี๋ยวสิส่งให้ดอกยายว่าจั่งซี้ ยายบ่ให้ทวง อั่นทวงเดือนนั้นก็ทวงเดือนนี้ก็ทวงแม่นบ่เที่ยงทวงยายก็รู้เดะว่ายาย อือ ต้องจ่ายค่าน้ำเขา มันแฮ่งทวงซุเดือนซุเดือน บ่ทวงยายก็บ่ลืมเออ เป็นผู้ลางคนนี่เขาสิว่าโอ๊ยไม่ต้องดอกแม่แค่นี้ไม่เป็นไรเขาสิว่าบ่มีจักเที่ยคำแต่ทวงเอากับทวงเอา อืม อืม เดี๋ยวก็เลยว่าเดือนนี้ว่าท่านมีให้เด้อว่าท่านมีเงิน เดี๋ยวนั่นสิเอาให้ดอกยายเลยวาจั่งซี้ ยายเขียนก่อนล่วงหน้าเลย หวัดดีค่ะหนึ่งล้านดวงใจของคนยายเลยเขียนก่อนล่วงหน้าเลยบอกว่าอย่าเฝ้ามาทวงแม่เด้อเดือนนี้แม่บ่มีเงิน เดี๋ยวเพิ่นสิให้แล้วก็กันบ่หาแต่ทวงกันมีเงินให้โลดนั่นน่ะ อันแฮงทวงดีดีเขียนปั๊บโลด ค่าน้ำยังไม่จ่ายเลยแม่บอกว่า ก็บ่หลายดอกต้นไม้นั่นน่ะ บัดนี้ยายยายก็เลยเว้าพ่อใหญ่จ่ายยายว่าจั่งซี้ว่าพ่อใหญ่นายร้อยเนาะ เจ้าไปเข็นต้นไม้ให้ข่อยออกจากกันเรือนดองข่อยแหน่ข่อยสิเอาไปปลูกลพบุรี ว่าจั่งซี้เจ้าสิเอาเท่าใดเจ้าก็บอกมายายเลยว่าจั่งซี้เนาะ มื้อวานยายถามเลายังบ่ทันได้ตอบยายอยู่น่ะ ยายเลยว่าข่อยสิขนนั่นจากกันสิงห์บุรีไปไว้ลพบุรี <coughs> ข่อยสิเอาไปลงปลูกพู้นแหล้ว ข่อยบ่อยากอันนั่นข่อยสิบ่ได้เสียค่าน้ำค่าหยังให้เขาอีก คันบ่เสียเขาก็สิว่าข่อย บ่มีสัจจาวาจาก็สิหักคอคนใส่หน้านกกดอีกแล้วนะ เดี๋ยวเขาก็สิว่าคือเขาเคยว่าให้ข่อยว่าข่อยเว้าบ่เป็นคำเว้าอีกแล้วนะ ให้ให้ว่าถ้าบักคอเฮาจังมังพุ่นเดะบัดนี้มันธรรมดา บ่มีจักเทื่อว่าสินั่นเออ แม่ไม่มีเดือนนี้ไม่เป็นไรนะแม่จั่งซั้นจั่งซี้บ่มีจักเทื่อมีแต่สิเอาลูกเดียว